ทำอะไรนะคนดี
<laughs>
เขาเรียกเซลฟี่ อยู่ใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ
ใหญ่น้องเซลคนเดียว
<laughs>
ปล่อยให้ฉันเปลี่ยวใจ
อาจารย์
อุ้ยนี่ <laughs> โอ้กล้องมา สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
เกษตรโซไซตี้มาแล้วนะครับ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีวันเสาร์และวันอาทิตย์
ค่ะ
พบกับหนูรัตน์ณัชชาและทิดบ้วนบางประมา
บางประมากำลังเพลิดเพลินอยู่อาจารย์เซลฟี่อยู่
อืม กำลังเพลินอยู่กับอะไร
เซลฟี่ภาพส่งไปให้เพื่อนอยู
อ๋อชอบบัว
่ ใช่ค่ะ เพราะว่าข้างหลังเรานี่สวยงามมากเลยอาจารย์
อื ม
บัว
ข้างหลังเราสวยงามมากแล้วหน้าเราสองคนไม่สวยงามเลยใช่ไหมไม่สวยงามเลยใช่ไหม
<laughs> ค่ะ
เลอโอเคโอเคตกลงยอมรับ
ค่ะเลย <laughs>
อ่ะถ้างั้นก็นั่งเป็นนางสนมนี่
อ่า
เสด็จปู่
เราจะนั่งกันแบบนี้ใช่ไหมคะอาจารย์
เสด็จปู่จะถาม
ค่ะ
<laughs> ซะหน่อยว่าหนู
<laughs> ค่ะ
ทำไมถึงเลือกมานั่งตรงนี้เนี่ย
เนี่ยชอบบัวอาจารย์
ฮะ
ชอบบัวสวย
นี่นะหนู
ค่ะอาจารย์
เวลาหนูจะพูดถึงบัวเนี่ย
ค่ะ
หนูต้องเข้าใจเรื่องบัวก่อน
อืม
ประเภทแรกนะ
ค่ะ
เขาจะปลูกเอาไว้สำหรับที่ไปขายดอก
อ๋อไปไหว้พระ
บูชาพระ พระไม่ใช่พระ
พระ พระ <laughs>
<laughs> นั่นแหละเขาเรียกว่าบัวหลวง
ค่ะ
ข้อสังเกตคือใบตั้งดอกตั้ง
อืมอ๋อ ค่ะ
นะจะเป็นบัวดอกสีแดงเป็นบัวดอกสีขาวก็แล้วแต่นะ
อือหือ ค่ะ
แล้วเขาไม่ได้ว่าขายดอกอย่างเดียวนะบางคนเขาก็ไว้จากดอกแก่เป็นฝัก
อืม
แล้วฝักเนี่ยก็เป็นเมล็ด
ทานได้
เคยทานแล้วพอพูดว่าทาน
เอ อร่อย อร่อย
ถ้าทางทานได้แล้วคึกคักขึ้นมาเลย
<laughs> ชอบค่ะ
อันนั้นอันนั้นก็วัตถุประสงค์เหมือนกัน
ค่ะ
อย่างนั้นเขาเรียกว่าทำนาบัว
อ๋อ
แต่เท่าที่เธอบอกเมื่อสักครู่นี้น่าจะหมายถึงประเภทที่สอง
ค่ะ
เขาเรียกว่าบัวสี
บัวสวย บัวสี อ่า
บัวสีที่ก็จะมีบัวไทยก็บัวผันบัวเผื่อนบัวฝรั่ง
อืม บัวลอยน้ำกะทิ <laughs>
ไม่บัวลอยไม่ใช่แล้ว บัวลอยนะมันเพลงแอดคาราบาว
อ๋อไม่ใช่นะคะ <chuckles>
<laughs> นะไอ้แต่ถ้าบัวอย่างที่ว่าเนี่ย
ค่ะอาจารย์
ก็จะปลูกกันเป็นไม้ประดับบ้านเป็นส่วนใหญ่แต่ว่าบัว บัวบัวหลวงก็ประดับบ้านได้นะ
ค่ะ
บัวพวกนี้เนี่ย ถ้าหนูไปสังเกตดูดีๆนะบางชนิด ขอบใบเรียบ
อืมโอ้โฮ
นะใบนะ ขอบใบเรียบ บางชนิดขอบใบหยัก
ค่ะ
บางชนิด ขอบใบหยัก
โอ้โฮ
แต่ไม่เป็นระเบียบ
ต้องสังเกตที่ใบอีก
อ่าเพราะฉะนั้นถ้าจะดูแบ่งกลุ่มเนี่ยมันจะมีใบเรียบใบหยักหรือว่าใบหยักแต่ไม่เป็นระเบียบกับใบหยักที่เป็นระเบียบนะนี่อันนี้คือแบ่งแบ่งประเภทของของบัว
ค่ะ ค่ะ อ๋อ อืมมีระเบียบกับไม่ระเบียบด้วยนะ <laughs> ค่ะอาจารย์
เออคือหมายว่ามันหยักไม่เท่ากันไงเนี่ย อันนี้จะเป็นพวกบัวบัวสีนะฮะซึ่งก็จะมีดอกปริ่มน้ำก็มี
อื้อฮือ
ดอกพ้นน้ำก็มี
ค่ะ
บานกลางวันก็มี
อ๋อ
บานกลางคืนก็มี
โอ้
โน่นมองไปนู้นบ่อนู้นจะเห็นเลย
ค่ะ
พวกนี้ก็เรียกพวกบัวสายไง
อื
บัวสายบัวสายเขาเรียกบัวสายเพราะอะไรรู้ไหม
ม ค่ะ
เพราะสายมันยาว
สายยาวรับประทานได้ใช่ไหมคะ
เออรับประทานได้เพราะฉะนั้นถ้าหนูปลูกบัวในกลุ่มนี้ถ้าเป็นบัวสาย
อ๋อ ค่ะอาจารย์
น้ำก็ต้องลึกหน่อย้
โอ
ใช่ไหม
เป็นบ่อเป็นสระอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อาจจะเป็นเมตรเมตรครึ่งเลยแต่ถ้าเป็นบัวสีทั่วๆไปปลูกในอ่างในอะไรต่างๆก็
โอ้โฮ ค่ะ อา
สักห้าสิบเซนเจ็ดสิบเซนอย่างมากก็พอแล้วนี่นี่นี่บัว
อื ม ค่ะ อ๋ออย่างงี้นี่เอง
นี่นี่บัวกลุ่มที่สองนะ
ค่ะ
แต่ถ้าบัวประเภทที่สาม อันนี้งามที่ใบ
อืม
เคยได้ยินบัวกระด้งไหม
บัวกระโดงโอ้ใบใหญ่ๆเลยนะคะอาจารย์โอ
ใช่ บัวก้ระด้งหรือว่าบัววิกตอเรีย
ค่ะ อืม
อันนี้จะสวยงามโอ้โหใบใหญ่มาหือมาเป็นที่มหัศจรรย์ใจอย่างยิ่ง
โอ้ เบ้อเริ่มเลย <chuckles> โอ้ใหญ่จริงๆนะคะอาจารย์ <chuckles>
แต่ว่า แต่ว่าดอกออกมาเนี่ยนะ
ค่ะ
ดอกออกมาเนี่ยปรากฏว่า โอ้โหบานนะจะบานตอนเย็นๆนะอาจารย์เคยไปนั่งดูที่บ้านเคยปลูก
อืมๆๆค่ะ ค่ะ
โอ้โหเวลามันบานเนี่ยมันเห็นชัดเลยนะเนี่ยกลีบมันจะบึบบึบ
โอ้
บึบบึบประมาณชั่วโมงครึ่งเนี่ย
โอ้
จากบัวตูมๆเนี่ย
ค่ะ
แบะเลย <laughs> บัวประเภทนี้เขาจะไม่ได้สนใจในเรื่องที่จะเอาไว้
<laughs>
ดูดอก
ค่ะ
แต่ว่าเอาไว้ที่
ใบใช่ไหมคะโอ้โฮ
ใบ เพราะฉะนั้นถ้าจะเป็นนักเริ่มลงมือปลูกบัว
ค่ะ
ต้องถามสามกลุ่มนี้ก่อน
อ
เพราะถ้าเราไม่เข้าใจธรรมชาติของบัวแต่ละกลุ่มแล้วเราจะปลูกยังไงก็สำเร็จยาก
ืม ค่ะ ปลูกไม่ถูกอีกใช่ไหมคะอืม
ใช่ เอายกตัวอย่างสักอย่างหนึ่งนะ
ค่ะอาจารย์
อย่างกลุ่มบัวหลวง
ค่ะ
คนไปปลูกในกระถางในอ่าง
ค่ะ
แล้วมันก็เดินวนอยู่ในอ่างเนี้ย
อืม
นะพอมันเดินวนอยู่ในอ่างแบบนี้
ค่ะ
พอไหลมันเริ่มเดินเต็มอ่างปุ๊บ เริ่มไม่โตแล้ว
<chuckles>
เริ่มไม่โตแล้วเริ่มมีปัญหาแล้วใช่ไหม
อ๋อ ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าพอปลูกบัวนึกว่าเฮ้ยมันอยู่ในน้ำมันมีน้ำกินแล้วนี่ยังไงมันก็อยู่ได้
ค่ะ
ไม่ใช่นะ
อาไม่ใช่เหรอคะอาจารย์
เพราะถ้าอยู่ในอ่างแล้วไม่รู้จักเด็ดใบบัวออก น้ำมันเน่า
อ๋อน้ำเสียน้ำเน่าอีกมาอีก
ก็ต้องเปลี่ยนน้ำ เอาน้ำเก่าออกครึ่งหนึ่งน้ำใหม่เนี่ยืใส่ลงไป
อ มค่ะ
และที่สำคัญ ปลูกบัว ถ้าไม่แยกออกเสียบ้าง
ค่ะ
มันจะกลายเป็นชุมชนแออัดแถวคลองเตยนะ
<laughs> ดูไม่เป็นระเบียบไม่สวยใช่ไหมคะ
มันมันจะแน่นแล้วมันจะแย่งอาหารกัน
อืมอ๋อ
และที่สำคัญบางคนปลูกแล้ว
ค่ะอาจารย์
ก็ไม่ให้ปุ๋ยแต่ให้ปุ๋ยยังไง
นั่นสิคะ
ดูแลยังไงเดี๋ยวช่วงหน้าดีไหม
อ่า ดีค่ะอาจารย์ แต่ว่าเดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนดีกว่านะ
อืม
เดี๋ยวเซลฟี่ต่อ
ได้
อ่า
เอาอย่างนั้นเลยนะ
ใช่ค่ะ อ่า พักกันสักครู่ค่ะคุณผู้ชม
รู้สึกว่าคึกเหลือเกิน
<laughs>
ถ้าจะปลูกบัวจงจำไว้นะอย่าปล่อยเละละบัวมันจะไม่ดีเห็นไหมคนงามทีมงานของพี่ลงมาแล้วสิต้องดูแลให้เป็นเขากำลังลงไปเก็บวัชพืชที่มันยาวยืดเกะกะทั่วไปอ้าวหันกลให้กล้องทำไมสงสัยจะอายเลยไม่ยอมมองกล้องเลยเก็บวัชพืชเอาออกมาแต่มันมากนาต้องใช้เวลามากมายและยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่ต้องจำเอาไว้ใบแก่ใบเสียนั่นยังไงต้องเด็ดออกไปทันทีแนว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 
ตึง ดึงแนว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 
เห็นไหมใบเหลืองเหลือง
แนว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 
ใบเหลืองเหลืองและใบที่เสียถ้าปล่อยไว้ในเนี้ยมันจะไม่ดีเพราะจะทำให้น้ำเน่าแล้วบัวเหล่านี้ก็จะไม่ชอบนะสิรู้ไหมคนงาม
แน่แต่แนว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 ยัง
เวลาปลูกบัวละมีบัวเยอะแยะตัวฉันจะขอแนะสักหน่อยสิแล้วจึงตะโกนร้องบอกคนงานของพี่ช่วยถอนบัวดูสิโอ้ขึ้นมานั่นยังไงเห็นไหมว่าบัวเวลาต้นใหญ่ถ้าปล่อยไว้มากมายก็แน่นบ่อก็นะสิเพราะฉะนั้นล้างเอาดินออกอีกทีแล้วหนวลน้องคนดีแล้วมองไปแล้วมองมามีเง่าใหญ่โตโอ้โหแยกได้ไหมแล้วจึงบอกซ้ำไว้เอาลองแยกหน่อยสิแล้วมีมีดไม่จ๊ะไม่จ๊ะคนดีแต่ว่าเขาเป็นคนชั้นดีและบิแล้วแบกออกมาอะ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 
ว้าแต่แนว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 
เวลาปลูกบัวต้องรู้จักแยกหนอไม่อย่างนั้นหนอมันจะไม่ดีอ้าวอันนี้ที่ขึ้นบนบกนี่ก็ไถได้เหมือนกันนะแต่อันนี้ก็แยก้เอาไปปลูกได้เอาตกลงไม่แลช่วยเลย
โอ เหนื่อยไหมคะ
ฮะ
เหนื่อยไหมอาจารย์
แต่ว่าเวลาปลูกเนี่ยถ้าเราแยกปลูกเนี่ย
ค่ะ
จากหนึ่งกอใหญ่ๆนะเราก็แยกไปปลูกเพราะถ้าปล่อยแน่นเกินไป
อื ม
อย่างเช่นมันแน่นบ่อแล้วแน่นกระถางแล้วเนี่ยมันก็จะไม่โตแล้วมันก็จะเริ่มก้ลายเป็นอะไรฮะ
โอ
กลายเป็นชุมชนแออัดเนี่ย
อื ม
แล้วโดยเฉพาะเนี่ยไม่รู้มีพวกหอยเชอรี่มั่งหรือเปล่านะอ่ามันมีเนี่ยนะเนี่ยจริงๆแล้วหนูดูนะ
ค่ะอาจารย์
ถ้าบ่อบัวนี้นะไม่มีไอ้พวก วัชพืชต่างๆขึ้นอยู่เนี่ย
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่า ถ้าปลูกบัว อย่ากลัวเปียกน้ำ
อื
เนี่ยอย่างนี้เห็นไหมแต่
มพี่เขาไม่กลัวน้ำ <laughs> ค่ะ
แต่นี่เนื่องจากว่าเป็นบ่อไง แต่ถ้าอย่างที่หนูต้องการจะปลูกเนี่ย
ในอ่าง
นะ อยู่ในอ่างเล็กๆอ่าเนี่ย
เล็ก
คนปลูกบัวส่วนใหญ่นะพอปลูกแล้วปลูกเลย ไม่แตะต้องอะไรอีกเลย ไม่ได้นะ
ๆค่ะ
ย้ำอีกที วัชพืชถ้ามีนะ ผักบุ้ง สาหร่าย ตะไคร้เนี่ยถ้ามีนะ
อื ม ค่ะ
ถ้าเก็บได้เก็บออกไป
อืม
แต่ถ้ามันมีตะไคร่ขึ้นในอ่างแล้วก็ถางเยอะ
ค่ะ
หนูรู้จักด่างทับทิมไหม
รู้จักค่ะ
เออเอาด่างทับทิมนะนะผสมน้ำนะแล้วก็ราดลงไปเลย
อ๋อ อู้ราดไปเลยเหรอคะอาจารย์โอ้โห
เออช่วยได้เยอะ แล้วที่สำคัญเนี่ยบัวเนี่ยนะจะออกดอกสวยดีหรือเปล่าเนี่ย
อืม
แดดต้องจัดทั้งวัน
อ๋อ
เก็บเมื่อกี้เก็บไว้ใช่พืชเลยใช่ไหม
ค่ะ
และอะไรต่อที่อาจารย์บอก
ปุ๋ย
ใบใบ
ใบ
เวลาคนปลูกบัว บอกบางคนบอกเออใบใบเน่าเสียเลยใบใบมันเหลืองๆแล้ว
ค่ะ
ปล่อยมันเถอะ เคยไปถามบอกปล่อยไว้ทำไม เอ้า ใบมันเน่ามันก็เป็นปุ๋ยไง
<laughs> ใช่ไหมคะอาจารย์
มันใช่อะแต่มันส่วนส่วนมากมันไม่ใช่แค่เป็นปุ๋ยในท้ายสุดแล้วน้ำมันเน่า
โอ้โห
ถ้าเป็นอย่างนี้
หนักเลยค่ะอาจารย์
บัวเนี่ยนะใบผุใบมีหนอนใบอะไรต่างๆ
ค่ะ
ต้องถอนทุกวันต้องเด็ดอ่ะคำว่าถอนไม่ใช่อย่างนี้นะบางคนไปดึงใบนะ
อื ม
ดึงปุ๊บขึ้นมาเลย ไม่เหมือนทีมงานของผมใช่ไหม
ค่ะ
ทีมงานผมนี่เขาจะล้วงมือลงไป
อ๋อ
แล้วก็เอื้อมมือลงไปเด็ดที่โคนกอบัว
ค่ะ
แล้วก็เอารวบรวมมาและอีตอนที่เอาขึ้นมาแล้วนี่แหละจะไปรวมทำปุ๋ยอะไรก็
อ๋อ
ก็ทำได้เลย
จ้ะ
คนทั่วไปพอปลูกบัวเสร็จไม่กล้าแตะต้อง ความจริงพอปลูกสักระยะหนึ่งแล้วนะหนูนะหนูจะต้องเห็นว่าโอ้โหมันชักแน่นกระถางมันชักกอใหญ่แล้ว
ค่ะ
หนูก็ไปดึงขึ้นมาทั้งอันอย่างที่เขาทำเมื่อกี้
ค่ะ
แต่เมื่อกี้เขาไม่ได้มีดลงไป
อืม
เขากลัวมีดจมน้ำ
<laughs> อยู่ในสระใหญ่
<laughs> อ่าผ่าเลยหนู
อืม
ผ่าแยกแยกออกไปเลย
อุ้ย
แยกเง่าออกไปเลย
อ๋อเหรอคะ
เออจากหนึ่งต้นเนี่ยได้ได้
ผ่าผ่าตรงกลางแยกไปเลยเหรอคะ
โอ้ยไม่ใช่ผ่าแบบนี้
อืม
ต้องผ่าแบบนี้
อ๋อผ่าแบบนี้
เออไปผ่าแบบนั้นมันก็มันก็ใบหายไปหมดแต่ว่าไอ้หนอไอ้เง่ามันก็ยังอยู่ดิ
<laughs> ค่ะ
ผ่าแยกเง่าไปเลยเพราะที่เง่าเนี่ยมันจะมี
อ๋อแยกเองก็ได้เลยเหรอคะอาจารย์
ได้เลยมันจะมีตา
อ๋อ
เข้าใจไหมล่ะ
ค่ะ
มันจะมีตารวมไปจนกระทั่งถึงดอกบัวที่เหี่ยวๆ
อืม ค่ะ
แล้วเนี่ยหนูก็ควรที่จะเด็ดออกมาด้วยเหมือนกัน
อื
ส่วนการใส่ปุ๋ย นะ
ใส่ตรงไหนคะอาจารย์สงสัยอยู่เนี่ยค่ะ
อ้าวเราก็เอากระดาษหนังสือพิมพ์มาทำเป็นรูปกลวย
ค่ะ อืม
แล้วเอาเม็ดปุ๋ยเนี่ยนะสูตรเสมอสิบห้า สามตัวนะ
ค่ะ ค่ะ
มาใส่เสร็จเรียบร้อยปุ๊บก็ฝังไว้ที่โคนกอบัว
อ๋อ
เพื่อให้บัวเท่านั้นที่ได้กิน
ค่ะ
เจ้าบรรดาวัชพืชทั้งหลายเจ้าอย่ามาแย่งเออเข้าใจไหมล่ะ
อด อื ม
อดนี่ถ้าถามว่าจะทำท่าอดมันทำท่าจะหิว
<laughs>
นะ นี่
ค่ะอาจารย์
ปัญหาบัวที่คนถามไถ่มาเนี่ยเยอะแยะมากมาย
เยอะแยะเลยใช่ค่ะ
ไหนๆก็ไหนๆวันนี้จะรวบรวมปัญหาเรื่องบัว
อ่า
มาคุยกันซะให้มันจบเรื่องจบราวนะ
ใช่ค่ะวันนี้แหละเอาให้จบเลยอ่า
ให้จบเลยนะอ้าวงั้นเดี๋ยวเปลี่ยนบรรยากาศดีไหม
ใช่ค่ะ ไปค่ะแดดมันส่งหน้าหนูไปกันค่ะ
อ่ะ ไป เถิดนะ พี่ไปไปเที่ยวตามใจของเจ้า
ปัญหาหนูมีปัญหานึกจึงได้มามาถามอาจา
โอ้โห
รย์
ยอดเยี่ยมเลยเดี๋ยวนี้ร้องได้เพราะกว่าเก่าเยอะเลย
<laughs> ใช่ไหมคะอาจารย์
แถมมีลูกคอ สั่นด้วยนะ
<laughs> นี่เมื่อกี้
มีปัญหาอะไร
หนูแอบหนูแอบไปช่วยพี่เขาขุดมา
โอ้โห
ใช
อยาก่ใกล้ชิดเขาหรือเปล่า
<laughs> อาจารย์บอกว่ามันจะมีใบด่างๆเหลืองๆอ่าใช่ค่ะค่ะ
ใบเสียๆ ต้องถอนออกต้องเอาต้องเอาไปไม่งั้นเดี๋ยวน้ำเน่าแล้วเป็นไง
หนูไปดึงมา ใช่ค่ะ มันมีมันมีเหมือนต้นอะไรอาจารย์มันมันปลูกได้ไหมคะอาจารย์เคยบอกว่ามันมีรากขาวๆก็ปลูกได้นะอาจารย์
เจออะไร โอ้ นี่นี่นี่หนู
ค่ะ
จริงๆเนี่ยนะ
ปลูกได้ไหมคะ
ไอ้ไอ้ที่เห็นหนูเห็นขึ้นหยุดอยู่กลางใบเลยเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะอาจารย์
อย่างเงี้ยไปปลูกได้ อย่างนี้หนูปลูกได้เลยแต่เวลาปลูกอย่าให้กลบยอดนะ
ค่ะ
ถ้ากลบยอดเมื่อไหร่มันแย่นะ
อ๋อแค่นี้พออืม
มันพยายามฝังแค่นี้พอ เพราะฉะนั้น ปัญหาที่คนถามมาเยอะบอกปลูกบัวแล้วมันทำไมมันไม่ค่อยงาม
อ๋อใช่ค่ะ
กลายเป็นบัวลอย เข้าใจป่ะ
<laughs> ถามกันมาเยอะเลยเราก็เคยตอบไปหลายครั้งแล้วนะอาจารย์
กลายเป็นบัวลอย บัวลอยก็หมายบัวมันลอยขึ้นมา
<chuckles> อ๋อ
ไม่ตายแต่ลอยอยู่ในน้ำ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นปลูกบัวให้ดีดินต้องเป็นดินเหนียว
อืม ดินเหนียวด้วยเหรอคะอาจารย์
ถ้าเป็นดินเหนียวเนี่ยเวลาหนูเอาเง่าบัวเนี่ยหรือต้นบัวไปฝังไว้เนี่ยนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
มันจะไม่หลุดลอยออกมาถ้าเป็นดินทรายประเดี๋ยวน้ำพัดไปพัดมามันลอยเพราะอ้าว
อื ม อ๋อมัน
บางคนปลูกบัวโอ้โหขุดบ่อซะอย่างดีบอกว่าอยากจะมีปลาว่ายอยู่ในบ่อบัวด้วยนะ
ค่ะ อื ม ค่ะ
ปรากฏว่าไปปล่อยปลาตะเพียนหรือว่าปลากินพืช
อ้าว
มันก็กินบัวของหนูหมดนะสิ
มันอยู่ร่วมกันไม่ได้เหรอคะอาจารย์
ไม่ได้เพราะฉะนั้นปลาที่จะอยู่ร่วมกับบัวได้นะ
อืม ค่ะ ปลาอะไรคะ
แนะนำให้ใช้ปลาหางนกยูง
ปลาหางนกยูงอืมตัวเล็กๆอืมค่ะ
อ่าอันนี้อันนี้ไปกินลูกน้ำยุง นะแต่ถ้าเป็นปลากินพืชทั่วไปนะไปปล่อยลงไปปุ๊บมันกินบัวหมด
บัวหายไปเลย <chuckles>
เต่าด้วยนะ
โอ้โห
เพราะฉะนั้นอย่าอย่าไปปล่อยไอ้ไอ้อันนี้ก็เป็นปัญหาที่เจอกันเยอะ
ค่ะ อืมหลายๆค่ะ
ใช่อีกเรื่องหนึ่ง สิ่งที่บัวก็ไม่ค่อยชอบ
มีโรคไหมคะ
หอย
หอย
อืม เขาเรียกว่าหอยเชอรี่
หอยเชอรี่ อ๋อ ค่ะ
อีตอนที่เขาวางไข่เนี่ยเขาจะพ่นไปเหนือน้ำทั้งที่ก้านบัวทั้งที่ก้านดอกบัวเนี่ยและไอ้สีชมพูที่เห็นเนี่ยนะ
อ๋อ ค่ะ
โอ้โหมันจะออกมาเยอะเนี่ยมันจึงก็มีที่ใบนู้นก็มี
โอ้เยอะแยะเลยนะคะอาจารย์แต่มันสวยดีนะ
เพราะฉะนั้นถ้า เอ้ย สวยย่อม
<laughs> สีชมพูเลย
สวยย่อมมีซ่อนสิ่งเลวร้ายเพราะฉะนั้นอย่างนี้นะ
<laughs> อ๋อ ค่ะ
เราก็ ทำลายไข่ซะ
อ
จะยือมเด็ดบัวนั้นออกมาแล้วก็เอาไข่ไปทำลาย
ม อืมค่ะ
หนอนก็มันจะไม่แพร่ระบาดแต่ว่าบางคนที่เขาปลูกกันเป็นมืออาชีพเขาก็อาจจะใช้กากชา
ค่ะ
ในการป้องกันกำจัดหอยเชอรี่แต่มีคนถามอาจารย์บอก
ค่ะอาจารย์
ทำไมเวลาปลูกเลี้ยงไว้ที่บ้านเนี่ย ใบมันพับ ใบมันแหว่งแหว่งเออมันพับ
ม้วนเลยใช่ไหมคะ?
ไอ้นี่เขาเรียกว่าหนอนพับใบ
โอ้ มีอีก
เออมันจะมีหนอนชนิดหนึ่งนะ
โอ้โฮ
ตัวมันจะออกดูเป็นวุ้นๆน่ะ
อืม
อีตอนที่มันจะเข้าดักแด้เนี่ยนะ
ค่ะ
มันก็จะอ่าเอาเอาใบบัวเนี่ยมาห่อตัวมัน
ค่ะ
ไม่ต้องไปเสียดายเลยจริงๆนะถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ย มันทายน้ำ
อื
ตัดแต่งใบ
ม ค่ะ
เด็ดใบที่เน่าที่เสียออกเด็ดใบที่มีหนอนแล้วเอาไปทำลายนะ
ค่ะ อืม
ใส่ปุ๋ยลงไปให้เขาแตกใบใหม่
ค่ะ ค่ะอาจารย์
แต่ถ้ามันเหลืออดบอกไม่อยากไปแตะต้องสิ่งเหล่านั้น
อืม ๆ
เราก็ใช้สารกำจัดแมลงได้แต่ เมื่อใช้แล้ว อย่าเอามือไม้ไปแตะต้องไปจุ่มต้องปักป้ายไว้เลย
อ
กำลังป่วย
ื ม อ๋อ
กำลังเข้าโรงพยาบาล ห้ามยุ่งห้ามกวนใจห้ามแตะต้อง
<laughs> อืม
ปัญหาสุดท้าย
ค่ะ
มีคนไปซื้อบัวกระด้งหรือว่าบัววิกตอเรียมา
ค่ะ
บอกเอาไปปลูกทีไรตายทุกที
อืม
เพราะบัวทั่วไปเนี่ยเวลาเขาไปปลูก เขาก็ไปจุ่มน้ำ
ค่ะอาจารย์
ใบบัวดอกบัวอยู่ใต้น้ำมันก็ทะลึ่งน้ำขึ้นมาได้
ทะลึ่งน่ะ
หมายถึงว่ามันก็โผล่ใบขึ้นมาเหนือน้ำได้แต่หลายคนไปปลูกบัววิกตอเรีย
อ๋อ <chuckles> ค่ะ
แล้วก็เอาบัวเนี่ย ไปกดใต้น้ำจุ่มน้ำแบบนั้น
อื ม
ตายหมดเน่าหมด
อ๋อ
ถ้าปลูกบัววิกตอเรียนะ
เป็นอย่างงี้ ค่ะ
ได้ต้นมานะ เราก็จะต้องใส่กระถางถ้าเป็นบ่อลึกอย่างนี้นะ
ค่ะอาจารย์
ต้องทำไอ้นั่งร้าน เป็นแท่นตั้งไว้
ค่ะ โอ้
ให้ใบ
ต้องทำให้เขาด้วย
เคล็ดลับคือใบต้องลอยน้ำอยู่เสมอ
ค่ะ ห้ามจม
พอหลังจากนั้นพอก้านใบเริ่มยาวใช่ไหม
ค่ะ
กดลงไป
อืม
กดลงไป กดลงไปจนกระทั่งพอถึงพื้น
ค่ะ
ก็เอาออกจากกระถางและก็ปลูกลงก้นบ่อ
อื
อย่างนี้บัววิกตอเรีย
ม ค่ะ
รอดยังมีปัญหาบัวเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับท่านผู้ชมครับถามไถ่กันมาได้เพราะว่าเรื่องพวกนี้คุยกันไม่จบหรอกครับยังมีอีกเยอะเหลือเกิน
หมดเวลา ค่ะ ใช่ค่ะ นะคะ มีหลายปัญหาเลยนะคะ เอาละค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ เกษตร Society เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาพบกันใหม่สาระเต็มเอียดแน่นอนค่ะ
ได้
กับหนูรัตน์ณชาอาจารย์บ้วนบางปะมานะคะ
ครับ
วันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ มีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ บัว เขาแบ่งแยกเป็นหลายเหล่า แล้วเราจะเป็นบัวแบบไหน